สบายดีท่านผู้ชม พบกับน้องเมย์อีกแล้ว มื้อนี้อยู่ไสฮู้บ่ อยู่สวนเนาะ ດຽວນ້ອງເມຊິພາໄປ ຮູ້ສຶກຢາກກິນອັນເອາະກົບເນາະ ແລ້ວກໍນ້ອງນາວ່າຢາກກິນປີ້ງກົບແດ່ ກໍເລີຍວ່າຊິໄປຈົກກົບມື້ນີ້ນະ ຈົກກົບ ກົບອີ່ພໍ່ຫັ້ນເດ້ <laughs> ກົບອີ່ພໍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ອີ່ພໍ່ບໍ່ທັນໄດ້ຍ່າງໄປເທື່ອ ນ້ອງເມຊິໄປກ່ອນ. ແຕ່ຖ້າວ່າຊິເຮັດກວນອີ່ພໍ່ນະ ຖ້າວ່າອີ່ພໍ່ວ່າ ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງ ກໍຊິວ່າ ຂໍແດ່ກົບວ່າຊີ້. ແຕ່ຖ້າວ່າອີ່ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຖາມກໍຊິລັກເອົາເລີຍ ແລ້ວກໍກິນລຽບຮ້ອຍຈຶ່ງມາບອກອີ່ພໍ່ເນາະ. <laughs> ເປັນລູກບໍ່ດີໜ້ອຍໜຶ່ງ. ດຽວຊິໄປເອົາກົບຫັ້ນ ແລ້ວກໍເບິ່ງວ່າມີຫຍັງໃຫ້ກິນແດ່ ກໍອີເກັບກິນຕາມນັ້ນແຫຼະ. ໄປ ເດີນຍາວໄປເລີຍເນາະ. ເອົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາເຫັນພໍ່ຊ້ຳບາດນີ້ ສາລະພາບຊະພໍ່ ນຶກວ່າຊິເອົາກົບອີ່ພໍ່ຈັກສອງສາມໂຕໄດ້ບໍ່?
ເອີ ມັນນ້ອຍ ຄັນພໍກິນກໍເອົາ.
ນ້ອຍແຕ່ວ່າພໍກິນໄດ້ຢູ່ເນາະ. ວິທີເອົາເຮັດຈັ່ງໃດພໍ່?
ລົງຈັບເອົາ.
ຈັບເອົາເລີຍ ມັນບໍ່ໂດດໜີຊະບໍ?
ໂດດ ໂດດ ໂດດ.
ຕອນນີ້ພໍ່ກຳລັງລັບພ້າ. ບ້ານນ້ອງເມຮ້ອງລັບພ້າເດີນີ້ນະ. ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມຮ້ອງຄືກັນບໍ່? ຖ້າຜູ້ໃດຮ້ອງຕ່າງກະຄອມເມັນບອກແດ່ເດີ. ໃຫ້ນ້ອງເມຍ່າງໄປເອົາກົບກ່ອນ. <laughs> ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າວ່າອັນຄຳໃດເນາະ ທີ່ວ່ານ້ອງເມຮ້ອງແມ່ນຫຍັງ ແລ້ວບ້ານຜູ້ຊົມຮ້ອງບໍ່ຄືກັນ ແລ້ວຄອມເມັນບອກແດ່ເດີ. ເອີ ນ້ຳອອກຢູ່ນີ້ ແມ່ນບໍ່? ຂໍ້ດີຂອງຢູ່ສວນນ້ອງເມນີ້ ມັນຄັກ ເພາະວ່າບໍ່ຂາດນ້ຳເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມເດ້.
ຜັກທຳມະຊາດເດີ.
ອັນນີ້ໄຜ່ຂອງນ້ອງເມເອງເນາະ. ຜັກຫຍັງນີ້?
ຍອດໝາກອຶ ຍອດໝາກຟັກ.
ຍອດໝາກຟັກ. ໂອ້ ເຈົ້າເກັບຢູ່ສວນອີ່ພໍ່ຫັ້ນຫວາ?
ແມ່ນ.
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງກິນ?
ເອົາໄປໃສ່ເອາະຫຼາມ.
ເຈົ້າຊິເຮັດເອາະຫຍັງກິນ?
ເອາະຫຼາມໜັງ.
ເອາະຫຼາມໜັງຫວາ? ເອີ ຂ້ອຍວ່າຈະກິນເອາະຫຼາມ ເອາະຫຼາມກົບ. ດຽວເຈົ້າໄປເຮັດເອາະຫຼາມໜັງແຕ່ກ່ອນເດີ. ແລ້ວກໍໄປຄຸບກົບອີ່ພໍ່ກ່ອນ.
ເອີ ໄປໂລດ.
<laughs> ໄປໂລດ. ມື້ນີ້ມີແດດເດີ ຮ້ອນແຕ່ວ່າສູ້ເນາະ. ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເລາະສວນ ມີຄົນເບິ່ງນ້ອງເມກໍດີໃຈເນາະ. ເຂົ້າມາອີກແລ້ວນະເຈົ້າເປັດ. ອ້າວ ໄຂ່ໄປໃສແລ້ວ?
น้องเมย์จะไปคุบกบเนาะ ก่อนจะไปคุบกบพาเบิ่งลกไก่ก่อน อันนี้คือลกไก่เด้อ แต่ว่าบ่มีไก่จักโตเนาะ <laughs> บ่ได้เก็บไข่ไก่กินซ้ำ มาท่านผู้ชม และแล้วก็มาฮอดบ่อกบแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเอากบ ไป อุ้งนี้น่าจะเป็น อีพอว่าอุ้งนี้จะเป็นบอนเพาะกบให้กบมันเป็นโตกว่าหั่นน่ะ ให้มันเมาใหญ่นิดนึงแล้วจึงมาใส่นี่ อันนี้สำหรับตัวน้อยๆแท้ๆปะไว้นี่ อีพ่อจะแยกกันเนาะ เพราะถ้าบ่แยกกันมันมาคบกันตายเด้อ อบอบเฮ้ยท่านผู้ชมน่ะ ล่าสุดยานให้บอกให้แบบคบกันให้บอก นี่
อืม
จะคบกันจังซี่เลยเนาะ อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน เออ ออกกัน นี่คือการจับกบครั้งแรกของน้องเมย์เนาะ จะได้บ่จะรอดบ่น้องเมย์วะอัน <laughs> เดี๋ยว <laughs> นี่มันโดดใส่น้องเมย์จะบอกเด้ออันข้อบกขักข้อเสียน้องเมย์ข้อหนึ่งก็คือน้องเมย์บ่ค่อยถือกับแบบพวกแมงไม้พวกสัตว์โดด สัตว์เลื้อยคลานสัตว์หยังกะยา ที่ว่าบ่เป็นตาฮักแม่สิเป็นแบบน้องเมย์นี่บ่ปานได้เนาะคือกินนี่สิก็ลองเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะอย่างเช่นแมงไม้อิหยังที่ว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ที่ว่าบินมาจับน้องเมย์เนี่ยน้องเมย์ก็ย้านน้องเมย์จะเป็นบ้าบนตัวนี้เนาะ <laughs> น้องเมย์จะย้านเด้อแต่ว่าบนจับกบอย่าโดดขึ้นมาเด้อนี่อีพ่อว่าที่ใส่มุงนี่บ่แม่นว่าย้านมันโดดออกเด้อที่ใส่มุงนี่ก็ญ้อนว่าตอนดึกมาแล้วมักมีนกเข้ามาตอดกิน นกเข้ามากินเด้อจำเป็นต้องได้ใส่มุงปกไว้อีพ่อว่าจับเอาเลยว่าซั่นว่าสิลักใบลักซ้ำ <laughs> เห็นอีพ่อก็เลยถามว่าเอาได้บ่เพราะว่าจับเอามา
น้องเมย์สิกล้าจับบ่ล่ะ
ลองเบิ่ง <laughs> ถ้าว่าจับขึ้นมาบ่ได้นะได้เราจะให้น้องนาจับเด้อครับผู้ชมเด้อ
บ่มีของสอนบ่
ห้องซ่อนว่ะเดี๋ยวซอกมันก่อน มันบ่เคยมาเอาจากเถื่อน้องนากาจับบ่
กล้าน้องนาเคยกินอยู่กบ
กาเนาะ
แต่ก็บ่เคยจับแบบ แบบอยู่ที่เลี้ยงแนวนี้นะ เคย
มีแต่เคยจับแบบ
อยู่แบบซื้ออยู่ตลาดซี้
ห้ามดินห้ามโดดห้ามหยังเยอะจานเด้อ เออขอจับเด้อเด้อขอจับเด้อเด้อ อ้าวมันจับบ่ง่ายปานนั้นบ่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ให้กำลังใจตัวเอง
มันต้องมีของสอนน้องเมย์
แท้ เอ้า เออ ตัวอันนี้น่ะ ตัวนี้บ่แม่นกบเนาะ
กบ กบน้อย
บ่ ขอจับได้ขอจับได้บัดหนึ่งพอหนึ่งสอง เดี๋ยวจะให้ น้องนาจับเด้อ จับโซท่านผู้ชมจัดไป ว้าวเก่งแท้แล้วความรู้สึกจับได้ไปได้ความรู้สึกจับไปได้
มันก็เป็นเหนียว
เอ้า เอาโดดมาแล้ว มาน้องเมชิคุบ อึ๊บ
ขอเสื้อ โอ้ลอยน้ำได้
จะได้กินบ่น้องนากับน้องเมย์มื้อนี้เออมาก็จับเบิ่ง
เอ้าบ่เป็นหยังกัดบ่ได้ กบบ่ได้กัดคันกะปอมนั่นกัด
เออเย่เย่เย่
น้องนายังบอกว่า สัตว์ตัวใดที่แบบกัดบ่ได้นี่น้องเมย์บ่ต้องย้าน ย้านแต่ตัวแบบมีพิษหรือว่ากัดน่ะจึงย้าน
นั่นแหละ
แบบบ่มีพิษบ่มีภัยนี่บ่ต้องย้าน กบกัดบ่ได้
เฮ็ดจะได้ให้มันแบบเข้มแข็งจากเรื่องนี้ท่านผู้ชมน้องนาแนะนำน้องเมย์เด้อ เฮ็ดแบบว่าบ่อยากให้ตัวเองย้านบ่ได้นะ ในตอนนี้ก็แน่นแล้วนี่อบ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 
เราต้องคิดแนวนี้เนาะต้องคิดแบบว่า ตัวเรานี่ยังใหญ่กว่าเขาอีก เราต้องคิดแนวนั้น บัดนี้เราต้องย้านแต่ว่าตัวใดมีพิษเราจึงย้านสัตว์ตัวใดมีพิษ สัตว์ชนิดใดมีพิษเราจึงย้านเนาะอันนี้บ่ได้มีพิษบ่ต้องไปย้านเพิ่นเนาะ เด้ เฮากะสิเอาอีกบ่น้องเมย์หรือว่าบ่เอา
น้องนายสิปิ้งบ่ล่ะปิ้งก็เอา
ยังโตน้อยเนาะน้องนาคิดว่า
บ่ใหญ่แห้งเธอบ่
แต่ว่าปิ้งก็ได้คือกันแต่ว่ายังน้อย น้องนาจะมักแบบขาโอยนั่นท่านผู้ชม
<laughs> ข้าตุยๆเนาะ
แม่นเป็นแบบมันจังซี้นหลายถ้าว่าน้อยๆแบบนี้นี่ซี้นบ่หลายปานใดอยู่หม้องขาเนาะน้องนามักขาแบบตุ้ยๆนะ ถ้าน้องเมย์สิเฮ็ดออมก็เอาสิเอาจักโต
บ่มันยังอันนั้นคือกัน
หรือว่ายังน้อย
ที่จริงอันจะไปเฮ็ดอ้อหั่นแหละแต่ว่าอัน เอ้ยคำมันเอ้ยไผเมื่อกี้อันเด้เราสิเฮ็ดอ้อนั่งอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไว้เป็นเมนูหน้าบ่ เนาะ เอามุงลงแน่ แม่นกเขาเอามากินนะ ในเกาะเล็กเทิง เฮ้ย คงรู้สึกจับกบเป็นอันนี้เนาะ ล้างมือได้เด้อน้ำสะอาด น้ำธรรมศาสตร์
น้ำอันนี้น้ำธรรมชาติเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่น
น้ำไหลมาแต่เทิงไหลมาแต่ภู น้ำไหลมาแต่ภูเด้ออยู่เทิงพู้นเด้อ
คันเลี้ยงสัตว์แมงหลายๆนี่เขาคือสิดีใจเนาะเขาเลยอยู่นี่เนาะ แล้วทั้งมีทั้งน้ำใบต้นไม้ใบหญ้าให้กิน แบบว่า ซุ่มเย็นดี เอ๊ ปองซินี่อีกแหละ อ้าวจบไปแล้วเนาะสำหรับการจับกบ <laughs> จับกบบ่ได้จักโตซ้ำเนาะเพราะว่ามันยังน้อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วค่อยมาจับปิ้งใหม่ <laughs> ไปเดี๋ยวสิพาไปกินมะม่วง ไป ไปท่านผู้ชม โหบ่อันนี้มันท่องหยัง อันนี้มันท่องลึกลับของน้องนาเนาะ ท่องโดเรมอนมีหมดทุกอย่างเลยนะนี่นะ สิเบิ่งมีหยังแด่ นี่นะ เวลาเฮาฮ้อนเฮาเมื่อยเฮาก็ยังมีผ้านี่เช็ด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 หรือว่าคลุมแดดได้เนาะ <laughs> แล้วกะ ป้าส้มว่า เตรียมมากินมะม่วงเถอะโอ้มีฮอตเจียว หืม มะม่วงน้อย นี่แหละที่เขาเอิ้นว่ากินคาต้นเนาะ น้องนาเบิ่งไกลๆ ພຸ້ນน่ะ หน่วยใหญ่ก็มี เอาหน่วยส่ำนี้ซะ กินได้เลยเนาะ เพราะว่าปลอดสารพิษเด้อ โอ้ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อนเนาะ ส้มแท้ส้มว่า เฮ็ดได้ คืออยู่ว่าเป็นตาอยากนำอยู่ว่ะ ส้มแฮงเด้อ ໃຜຢາກກິນໝາກມ່ວງມາເອົາໄດ້ເດີ້ แจกฟรี มีหนึ่งต้น สองต้น สามต้น <laughs> ส่วนน้องเมย์จะมีดอกซากุระเด้อ มีความเป็นญี่ปุ่นเกาหลีครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่ มีความเป็นญี่ปุ่นเกาหลีครึ่งหนึ่ง ເອີ ຊິພາເບິ່ງໄກໆເດີ້. ດຽວໃຫ້ນ້ອງນາກິນ. ส้มแท้ส้มว่า เด้ท่านผู้ชม <laughs> จะมีความเป็น มีดอกซากุระนี่เด้อเนาะ นี่คือซากุระลาวเด้อ สีชมพูปนขาวเนาะ งามงาม เบิ่งด้วยตัวจริงนี่แฮงงามเนาะ มันคือบ่หล่นให้น้องเมย์เบิ่งแท้เนาะ สิจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ทางนั้นจะเป็นถ้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีถ้ำเด้อ แต่ว่ามันสูงแล้วก็จะไกลอยู่เนาะ ต้องใช้ความสามารถพิเศษที่สุดเลยแหละ เข้าไปเถิงเนาะ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวอยู่กลางน้ำจังซี้เลยเด้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลผ่านเนาะ น้ำตกมาแต่ตาดพุ้นเนาะ นี่ โอ้ ยิงกระทุน นี่ ตาดก็จะอยู่เทิงเด้อ นี่ ບ່ອນນີ້ບ່ອນທີ່ວ່າ ເວລານ້ອງເມມາສວນຢາກປິກນິກ ນັ່ງກິນແຄມນ້ຳກໍມານັ່ງນີ້ໄດ້ເນາະ ດັງໄຟປີ້ງປູປີ້ງປາກິນ ຈີ່ຫອຍກິນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຕົ້ນຫຍັງທ່ານຜູ້ຊົມ? ມີໝາກບໍ່? ໂອ້ ມີຮັງເຜິ້ງແດ່. เสร็จ ผึ้งจะต่อยเราไหมหนอ <laughs> นี่ เด้ท่านผู้ชม น้องเมย์จะพามาเบิ่งอันนี้ ที่ว่าเห็นพ่อยืนอยู่หั่น เห็นบ่? ท่านผู้ชมคิดว่าพ่อเฮ็ดหยัง? นี่เลย นี่คือการวางนกวางเจียเนาะ แถวนี้มันมีถ้ำแด่ แล้วก็ต้นไม้หยังหลาย มีทั้งนกพร้อมเนาะ มีทั้งเจียพร้อม นี่ นี่ ก็จะกางไว้จังซี้เนาะ มันก็บินมาตำ นี่ ตำแล้วอยากเอาไปเลี้ยงก็ได้เนาะ บางคนก็จะก็กินเนาะ บางคนก็จะก็ตำไว้เบิ่งแล้วก็ปล่อย แน่ เดี๋ยวสิ นกโตใหญ่ๆ นกเขาโตนี้สิไปตำ ตำมอง เขาเอิ้นมองแม่นหยังนี่ท่านผู้ชม บางท่านผู้ชมฮ้องมองแม่นหยังนี่ น้องเมย์ฮ้องมองลอยอากาศ <laughs> ตั้งเองเนาะ เด้ น้องเมย์สิตำ แฮงมานี่พอ ตึม ตึมเลยเนาะ เดี๋ยวไปหาอีพ่อแป๊บหนึ่ง มาถามอีพ่อเนาะ พ่อ พ่อเอ้ย เฮ็ดหยังเด นี่พ่อกำลังเฮ็ดหยัง
ใส่หมองเกีย
มองเจีย เคยได้จัก
เอาเชือกเขี้ยวมาพอ ห้าวใส่นี้
ใส่
เนี่ยอีพอมัดแล้วกกไม่สักเนี่ย เอามาพอสองเส้นนี่นะไม่สักนี่นะที่เขี้ยวนะ
เออมันมีตัวนี้พ่อ
เอาจะมีโตไม่ยัง
แน่อยู่กองนี่แน่
เอาก็จะไปห้ามมันไปเอา
มันบ่โดสลูกติ
มา มัดแล้วอีพอมัดอยู่ลุมโดดนี่
เด้แน่แมงอยู่ลุมมันพอในตัวสีดำๆใหญ่ๆนี่ตัวหยัง นี่นี่ นี่พอเปิดเบิ่งดูพ่อในตัวหยังนี่น่ะ อีปลามีแต่โตหลายเด้อ อันนี้ก็ต้นหยัง แปลกนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เป็นก้อนหินก้อนหินจับจับจับจังซี่เลย ไผฮู้เด้ อีพ่อฮ้องว่ามองเสเจียเนาะ เออถาม
มันเตะเด้อยุ่งเด้
บ่ได้เตะย่างข้ามหึ
เกาะตีนเกาะมือออกยากไหม
เห็นตุยสิกระดาหวังอยู่เด้
ใส่บักยากมันขี้เหงื่อดอก
แท้มองมันอ่อนพอที่พ่อคือบ่เอาอันแบบแข็งๆ
แค่มันก็บ่
ลูกจับแล้วว่าคือเส้นไหมเลยบางอ่อนแท้เอาว่ามันตกมันก็พันกันเบิด
หูที่นี่ก็หู
ให้บอกท่านผู้ชม แบบนี้แหละ แล้วก็ ใช้ชีวิตแต่ละมื้อเราก็อยู่แต่สวนสิเนาะเรามักอยู่แต่แบบนี้เด้อ ว่าล่ะกะ เกือเป็ด เกือ กบลาวเกือปลา หาอัน นกห้าเจียเหล่าจังซี่นี่เด้เนาะท่านผู้ชมเอ้ย พยักเบิ่งยังอีคอมเมนต์มาเด้ออยู่เทิงจะมีตาแดนเนาะ ถ้า มันบ่ฮ้อนหลายน้องมีสิพาย่างขึ้นไปเบิ่ง ทำนี่ไว้ตอนมีเครื่องอุปกรณ์หยังครบก่อนมีกองอันกองแมงแวบกบปอกโกโปที่ว่าติดหัวติดเมี่ยงแบบเขื่อนยูทูบเบอร์ผู้อื่นเราแบบมีแบบนั้นก่อนแล้วเนาะแม่สิพาเข้าไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาอย่ามาถึงสิบ่ได้เฮาปีนขึ้นเด้เนาะ และแล้วท่านผู้ชมเนาะ พาถั่วส่วนมื้อนี้ก็มีได้ซ้ำนี้เด้อถ้าอยากเบิ่งหยังอีกก็คอมเมนต์มาได้อันใด เว้าผิดหรือว่าเฮ็ดผิดประการใดก็ขอโทษเด้อเนาะว่าเดี๋ยวสิปรับปรุงใหม่ มื้อนี้มันฮ้อนแฮงบ่คือมื้อนั้นมันอากาศบ่ก็ดีมื้อนี้ฮ้อนแฮงมันเป็นแบบบองๆเบอๆเลยเนาะ <laughs> อยากเบิ่งหยังอีกก็คอมเมนต์มาเด้อเออยังปลา แม่นแล้วยังปลาเนาะต้องตึกป่าท่านผู้ชมเบิ่งต้องควงแห่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะปลา เออป่าเด้อเนาะไว้เป็นคลิปต่อไปบ่ เพราะว่าต้องได้ไปขุดไส้เดือนเด้ หัวอาหารปลามันมีแต่แบบหว่านหั่นน่ะ มันบ่มีแบบเสียบใส่เลยหั่นน่ะ ก็จะว่าเสียบใส่เลยต้องเป็นแบบเป็นพวกขี้กระเดือนเนี่ย เขาขุดเอา มันน้องเมย์ว่ามันต้องมีอยู่ส่วนน้องเมย์นะ ดินเปียกๆ สินะ มันต้องมีขี้กระเดือนเนาะ ขี้กระเดือนบางผู้ชมฮ้องโตแม่นหยัง โตมันเป็นแบบดุกดิกดุกดิก อันโตน้อยๆ หั่นน่ะ น้อยซ้ำ แล้วก็ซ้ำนี่ก่อน มันก็น้อยกว่านี้นิดนึง ก็จะเอามาแขวนใส่เบ็ดน้องเมย์เห็น แล้วก็จะกระไดเลย น้องเมย์ก็สิมาเฮ็ดจั่งซั้นแด่เนาะ แล้วก็สิเฮ็ดข่วงแด่ เฮ็ดแบบบ่ใส่หมอง เฮ็ดแบบโยนแหหั่นน่ะ เฮ็ดแบบนั้นแด่เนาะ ไปติดตามคลิปต่อไปเด้อ ว่าน้องเมย์สิเฮ็ดหยังไปไสเนาะ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปน้องเมย์เด้อ อย่าลืมติดตามเพจน้องเมย์เด้อ ติดตามและติดต่อได้ที่เพจเท่านั้นเด้อ เพจน้องเมย์พาทัวร์ พิมพ์ภาษาไทยแล้วก็เห็นเลยเนาะ เดี๋ยวนี้คนติดตามยังบ่ฮอด 1,000 คนเทื่อ ยังน้อยๆ อยู่เนาะ ติดตามน้องใหม่เด้อ ฮ้อนแฮง บ๊ายบาย